Good Book for Good Life หนังสือดีๆเพื่อชีวีที่สดใส โดย ซี ซี ไอ สภาคริสตจักรในประเทศไทย จากหนังสือรางวัลชีวิต ของสำนักพิมพ์สุริยบัน ปิยทะแปลและเรียบเรียง เรื่อง สวรรค์โปรด เป็นเรื่องราวของหญิงสาวที่คุณแม่ของเธอกำลังจะจากเธอไปด้วยโรคมะเร็ง แต่แล้วเธอก็สัมผัสถึงความอัศจรรย์ที่เกิดขึ้น เธอเขียนถึงเรื่องนี้ว่า มีอะไรพิเศษจะถามแม่ไหม คุณแม่ถามเธอด้วยน้ำเสียงแปลกๆ เธอแนบตัวลงชิดกับคุณแม่ของเธอขณะอยู่ในรถพยาบาลฉุกเฉิน หลอดคอของคุณแม่ย่ำแย่ เพราะท่อช่วยหายใจและอุปกรณ์การแพทย์อื่นๆ ปอดก็มีแต่น้ำ ดังนั้นแม้แต่คำพูดง่ายๆ ก็ยากที่จะฟังเข้าใจ เธอต้องพยายามแปลความว่าคุณแม่พูดอะไรตลอด สามสี่ เดือนที่ผ่านมา จะอย่างไรก็ตาม เธอยังตอบคำถามของคุณแม่เธอไม่ได้อยู่ดี แก้มของท่านตอบเพราะโรคมะเร็งร้าย แต่ก็ยังสวย จะดูเป็นเด็กก็ไม่ใช่ คนแก่ก็ไม่เชิง เพราะผมร่วงไม่เหลือแม้แต่เส้นเดียว ไม่มีอะไรหรอกแม่ เธอตอบคุณแม่ของเธอไป แต่ในที่สุดก็ต้องบอกความจริง เพราะทนโกหกต่อไปไม่ไหว หนูอยากจะถามแม่ทุกอย่างทุกเรื่องเลยแม่ เธอคิดอยู่ในใจ อยากจะถามทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับเธอ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ เธออยากได้คำตอบทุกปัญหาที่เคยอยากจะถามแม่มาหลายปีแล้ว ถ้ารู้ว่าอะไรมันจะเกิด เธอต้องการคำแนะนำจากแม่ว่าจะเลี้ยงลูกสาวหรือหลานของแม่คนนี้อย่างไร ซึ่งเดี๋ยวนี้เขาเล็กเกินกว่าจะมารู้จักแม่ เขาจะต้องอาศัยความจำของเธอ แต่เวลานี้ที่สำคัญที่สุดก็คือ ช่วยบอกได้ไหมว่าเธอจะใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ต่อไปอย่างไร เธออยากจะพูดอย่างนี้ แต่มันก็พูดออกมาไม่ได้ แม่รู้ แม่พูดด้วยเสียงเศร้า และดูแปลก ราวกับว่าจะอ่านความคิดของเธอออก เธอเหลือบมองไปทางหน้าต่างของรถ มือของเธอเคาะมือแม่เป็นจังหวะเบาๆเพื่อปลอบใจตัวเองและปลอบคุณแม่ด้วย แม่ของเธอหายใจแผ่วเบา เธอมองดูเนื้อหุ้มกระดูกของคุณแม่ ซึ่งส่วนอื่นๆซูบซีดเล็กลง ยกเว้นท้องที่บวมขึ้น เมื่อเพ่งมากเข้า เธอก็ดูเหมือนจะหยุดหายใจไปด้วย เธออธิษฐานสุดแรงเกิด ได้โปรดเถิดพระเจ้า อย่าให้คุณแม่จากเธอไปเลย ขอให้ถึงบ้านก่อนเถิด อยากให้ท่านได้นอนสงบพักนิ่งวาระสุดท้ายในเตียงของท่าน คุณแม่คุณมีเนื้องอกซึ่งโตขึ้นอย่างรวดเร็ว ซึ่งจะต้องเสียชีวิตภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้ นี่คือสิ่งที่หมอฝ่ายเนื้องอกได้บอกกับเธอที่ระเบียงโรงพยาบาลเมื่อคืนที่แล้ว น้องสาวของเธอยืนขนาบพ่อทั้งสองข้าง เธอกำแผ่นกระดาษที่เขียนคำถามสารพัดคำถามไว้แน่น เธอคิดในใจทำนองที่ว่า ถ้าเราถามถูกจุด หมอคนนี้ก็จะให้คำตอบอย่างที่เธอคาดหวังไว้ได้ แต่ว่าคำถามทั้งหลายทั้งแหล่ที่เกี่ยวกับสุขภาพของแม่ไม่มีความหมายเลย เมื่อเขาบอกว่าแม่จะต้องตาย ถึงกระนั้นพ่อก็ยังอุตส่าห์ถามคำถามหนึ่งจนได้ ภรรยาของผม พอจะมีชีวิตอยู่ถึงบ้านไหมครับคุณหมอ คุณพ่อมองหน้าหมอแบบเดียวกับที่เคยเห็นเมื่อสิบเดือนก่อน หลังจากชันสูตรโรคแล้วพบว่าแม่เป็นมะเร็ง คุณแม่ถามหมอเพียงคำถามเดียวขณะที่ห้องเงียบสงัดจนได้ยินเสียงหัวใจเต้นระทึก เมื่อคุณแม่เอ่ยปากถามว่าดิฉันจะมีชีวิตอยู่ได้สบายๆอีกสักปีไหมคุณหมอ หมอตอบคำถามของคุณแม่ด้วยสีหน้าอย่างเดียวกัน ไม่ถึงปี และอะไรอะไรที่ผ่านมาช่วงนั้นก็ไม่ดีสำหรับคุณแม่เลย คุณพ่อหยุดกึกกับคำตอบที่ไร้วาจาของหมอ แล้วคุณพ่อก็พูดขึ้นด้วยน้ำเสียงที่แม้จะผ่านไปยี่สิบปีแล้วก็ยังจำได้เสียงอย่างก้องกังวานอยู่ มีพลังเหมือนพระสุรเสียงของพระเจ้าในจินตนาการของเด็กๆ ผมได้จัดเตรียมรถพยาบาลฉุกเฉินพิเศษสำหรับภรรยาผม ทันทีที่เธอตื่นขึ้นวันพรุ่งนี้เช้า ผมจะพาเธอกลับบ้าน ผมอยากให้หมออยู่ด้วย ช่วยถอดสายยางและอุปกรณ์การแพทย์ทุกชิ้นออก ผมอยากให้เธอกลับบ้านในสภาพที่อยากให้เธอผู้เป็นที่รักเป็น ได้ครับ คุณหมอพูด ดูท่าทางโล่งอก ขณะที่รถวิ่งแม่ของเธอถามว่า เราเลยสะพานหรือยังลูก คุณแม่ของเธอยังรู้สึกตัวยังเหลือเชื่อ เธอมองหาเครื่องหมายที่คุ้นเคย แล้วก็รู้ว่ารถกำลังผ่อนเครื่องยนต์ ขณะแล่นลงเนินฝั่งตะวันออกของแมริแลนด์ที่กำลังหลับไหลซึ่งเป็นถิ่นที่คุณพ่อและคุณแม่อยู่หลังจากเกษียณเมื่อ สองสาม ปีที่แล้ว เธอพอจะจำเพื่อนบ้านบางคนได้ซึ่งกำลังยืนต้อนรับคุณแม่ของเธออย่างเงียบๆพวกเขามาคอยต้อนรับคุณแม่อันเป็นธรรมเนียมของชาวชนบท พวกเขาเอาสลัดผักมาวางให้ที่ประตูบ้านทำความสะอาดสวนดอกไม้ให้ระหว่างที่คุณแม่ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล ถางสุมทุมพุ่มไม้บนฝั่งให้เกลี้ยงเกลาเพื่อคุณแม่จะได้มองเห็นแม่น้ำได้ขณะอยู่บนเตียงนอน นี่คือน้ำใจของชาวชนบท เรากำลังจะถึงอยู่แล้วค่ะคุณแม่ รถพยาบาลฉุกเฉินเลี้ยวเข้าถนนหมู่บ้าน เธอมองเห็นคุณพ่อและน้องสาวยืนคอยอยู่หน้าประตู ความสงบนิ่งของพวกเขาทำให้เธอผวา มันเป็นใบหน้าของผู้ที่ทุกข์ใจที่พึงแสดงออกมา โหดเกินไปสำหรับคุณแม่ที่เห็นใบหน้าของพวกเราแบบนี้ แล้วก็โหดสำหรับพวกเธอพอๆกันกับที่เห็นและต้องจดจำสภาพหนังหุ้มกระดูกของคุณแม่เช่นเดียวกัน เธอพรวดลงไปที่ประตูขณะที่เปิดออกพอดี สูดอากาศที่เย็นฉ่ำด้วยละอองฝน เธอจำได้ถึงภาพลางๆว่าช่วง สองสาม ชั่วโมง คุณแม่ไปถึงบ้านนั้นอย่างไร ที่พอจะบอกได้ก็คือมีสิ่งอัศจรรย์เกิดขึ้น สิ่งที่พวกหมอไม่ทราบล่วงหน้า รุ่งขึ้น พอคุณแม่ตื่นขึ้นมา ท้องที่บวมเป่งก็แฟบสนิท ลงจากเตียง ต้มน้ำร้อน ชงกาแฟ สำหรับพวกเธอที่กำลังงงงันกับสถานการณ์ แล้วคุณแม่ก็บอกเธอว่า เมื่อคืนที่แล้วมีทูตสวรรค์สี่องค์ มาหาแม่ คุณแม่บอกเธอ เสียงนุ่มๆของท่านกลับมาอีกครั้ง น้องสาวและเธอยิ้มขึ้นพร้อมๆกัน พวกเธอคิดถึงว่าคุณแม่หมายถึงลูกสาวสี่คน ไม่ว่าพวกเราจะเป็นเหมือนทูตสวรรค์ของคุณแม่หรือไม่ ไม่สำคัญ แต่ความจริงมีว่าพวกเราเปลี่ยนกันเฝ้าดูอาการหายใจของคุณแม่ด้วยเครื่องฟังเล็กๆ แล้วแม่ของเธอก็พูดว่า แม่ไม่ได้หมายถึงลูกนะ ทูตสวรรค์สี่องค์มาหาแม่ตอนกลางคืน แต่ละองค์จะถือมุมผ้าสี่เหลี่ยมผืนเล็กๆเหนือท้องแม่ ทูตเหล่านั้นคอยแม่ และบอกว่าแม่จะต้องมีความเชื่อ เพราะยังมีเวลาเหลืออยู่ แม่รู้ว่าหมอพูดยังไง แต่พ่อและลูกๆต้องเชื่อแม่ เพราะทูตสวรรค์บอกอย่างนี้จริงๆ เพราะฉะนั้นต้องวางแผนกันแล้วเราว่าเวลาที่เหลืออยู่เราจะทำอะไรกันดี คุณแม่พูดพร้อมกับมองเธอทีละคน แล้วคุณแม่ก็ทำรายการว่าอยากจะทำอะไรบ้าง เช่น นั่งเรือลำใหม่ พาทั้งครอบครัวไปตามลำธาร ให้ลูกสาวของเธอบินมาหาท่านอีกครั้ง จัดงานเลี้ยงขอบคุณมิตรสหายผู้ใกล้ชิด ท่านไม่ได้หวังอะไรมากไปกว่านี้ ช่วงเล็กน้อยเหลือเกิน แต่ว่าเมื่อวันก่อน สิ่งเหล่านี้พวกเธอไม่เคยฝันเลยว่าจะเกิดขึ้นได้ น้องสาวของเธอช่วยทำรายการซื้อของสำหรับอาหารเย็น แล้วก็ตามคุณแม่เข้าไปในห้องนอน คุณแม่คะ เธอเอ่ยเรียกท่าน ทั้งๆที่ไม่รู้ว่าจะถามอะไรจริงๆ คุณแม่ของเธอขยับผ้าไหมผืนสวยที่คลุมศีรษะนิดนึง แล้วมองเธอเขม็ง ลูกไม่ใช่เรื่องเพ้อฝันนะ ไม่ใช่เรื่องเทพนิมิตด้วย มันเกิดขึ้นจริงๆ ทูตสวรรค์มาที่นี่ เหมือนกับลูกกำลังยืนอยู่ข้างๆแม่นี่แหละ แล้วก็ คุณแม่ของเธอพูดต่อ ชี้ไปที่แดนนี่ เจ้าสุนัขแสนรู้ที่ชอบนอนปลายเตียงของคุณแม่ เจ้าแดนนี่ต้องดันทูตสวรรค์องค์หนึ่งออกไป เพื่อมันจะได้หาที่นอนได้ แม่ยังเฝ้าดูมันเอาจมูกดุนทูตสวรรค์อยู่เลย เธอจ้องมองสุนัขที่กำลังมองเธอด้วยตาดำขลับ มันชูหัวขึ้นอย่างภาคภูมิใจ ราวกับว่าตระหนักในความสำคัญที่ได้เป็นพยานให้คุณแม่ของเธอในเรื่องที่เกิดขึ้น เห็นไหมล่ะ ลูกมีเวลาพอที่จะบินไปแคลิฟอร์เนีย และพาหลานสาวมาเยี่ยมแม่ที่นี่นะลูก เธอซุกหน้าตัวเองที่ซอกคอสุนัขซ่อนความประหลาดใจและฟังแผนการของคุณแม่อย่างมีความสุข เธอเชื่อตลอดเวลาว่าถ้าพระเจ้าต้องเลือกสัตว์ตัวหนึ่งขึ้นสวรรค์ พระองค์จะต้องเลือกเจ้าสุนัขแสนรู้สีทองนี้แน่นอน ทูตสวรรค์บอกแม่ว่าพระองค์ได้กำหนดวันของแม่ไว้แล้ว สุดแท้แม่จะเลือกเอาเวลาใดเท่านั้นเอง แม่ของเธอพูด พระองค์ทำอย่างนั้นจริงๆ ตลอด สองสาม สัปดาห์ต่อมา คุณแม่ได้จัดเลี้ยง แม้ว่าตัวเองจะต้องนอนอยู่บนเตียงนอน ท่านได้รับศีลมหาสนิทในห้องรับแขก ศิษยาภิบาลต้องยืนคล่อมเจ้าสุนัขแสนรู้เพื่อป้องกันเหล้าองุ่นหก คุณแม่ลงเรือลำใหม่ของคุณพ่อแล่นไปตามลำธารในวันที่แดดลมสงบพักหนึ่ง ท่านได้เห็นหลานสาวตัวน้อยสองขวบหัวเราะอย่างไร้เดียงสาอีกครั้ง หนูน้อยมีความสุขประสาเด็กที่ไม่รู้ว่าความตายกำลังเด็ดชีวิตคุณยายไป นอกจากนี้คุณแม่ของเธอยังได้ทำอะไรหลายอย่างที่ดูเหมือนไม่สำคัญ แต่สำหรับพวกเธอแล้วมีค่ามหาศาล เพราะแต่ละอย่างเป็นของประทานจากพระเจ้าผ่านคุณแม่มาถึงพวกเธอ อีกหกสัปดาห์ต่อมา คุณแม่ก็ได้เลือกเวลาของท่าน คุณแม่ของเธอหลับไปอย่างสงบภายในบ้านขณะกุมมือของคุณพ่อไว้ เธอเชื่อเหลือเกินว่าพระเจ้าสถิตอยู่ใกล้ๆ และยังเชื่อต่อไปอีกว่าที่อยู่เคียงข้างคุณแม่เดี๋ยวนี้ก็คือบรรดามิตรสหายเจ้าสุนัขแสนรู้ บรรดาทูตสวรรค์ ซึ่งเป็นพรให้แก่ทุกคนที่ได้พบกันอีกครั้ง คุณผู้ฟังครับ เรื่องราวของพระเจ้าเป็นเรื่องของฤทธิเดช ดังนั้นความอ่อนแออยู่ที่ไหน ฤทธิเดชจะอยู่ที่นั่น ผมเชื่อว่า สุภาพสตรีผู้เป็นมารดาของผู้เขียนคนนี้ คงเป็นหญิงที่มีความเชื่อที่เข้มแข็ง ดังนั้นความเชื่อของเธอนำพาให้สิ่งมหัศจรรย์ได้เกิดขึ้นกับชีวิตของเธอ และเธอก็ยืนยันให้เราเห็นว่าทูตสวรรค์มีจริง ความช่วยเหลือจากพระเจ้าอันอัศจรรย์มีแน่นอน ชีวิตคุณจะพบกับความอัศจรรย์ชนิดที่คุณคาดไม่ถึง อย่าลืมกดไลค์และส่งต่อเรื่องราวดีๆนี้ไปให้กับคนที่คุณรัก ขอพระเจ้าอวยพระพรนะครับ